ค่ะ เมื่อกี้ครูก็เกริ่นเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับภูมิปัญญาไทยในการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ แล้วก็มีความสำคัญอย่างไรใช่ไหมคะ มันมีความสำคัญอย่างไรจนถูกบรรจุไว้นะคะ อยู่ใน แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าในคนสมัยก่อนน่ะเป็นไงคะ สุขภาพดีได้จากใครคะ จากภูมิปัญญาต่างๆที่ใช้ในการดูแลตัวเอง ผู้สูงอายุหลายๆท่านที่อายุยืนแล้วก็มีสุขภาพดีด้วย สุขภาพดีเนี่ยบางท่านก็ไม่มีโรคเลย บางท่านก็มีโรคประจำตัวแต่เป็นไงคะ ท่านสามารถปรับตัว แล้วก็อยู่กับโรคที่เกิดขึ้นได้ แล้วก็ควบคุมมันได้ค่ะ ท่านไม่ได้ปล่อยให้โรคควบคุมท่าน แต่ท่านเป็นคนควบคุมโรค โดยการใช้ความรู้พื้นบ้านจากภูมิปัญญาไทย หรือภูมิปัญญาท้องถิ่นในการดูแลสุขภาพนะคะ ครูเองเนี่ยโชคดีมาก เพราะว่าครู ชอบงานผู้สูงอายุ แล้วก็ได้มีโอกาสเรียนรู้จากผู้สูงอายุหลายๆอย่างนะคะ การที่จะมีสุขภาพดีในทุกๆวันเนี่ยค่ะ สิ่งหนึ่งที่ผู้สูงอายุ 70-80 ท่านทำเสมอ ซึ่งถือว่าเป็นภูมิปัญญาในการดูแลสุขภาพเลย การจะลุก การจะนั่ง การจะนอนนะคะ ทำไมต้องทำช้าๆคะ เทียบกับการเปลี่ยนแปลงเนี่ย การไหลเวียนโลหิต การปรับตัวของหัวใจและหลอดเลือดที่ช้าลง คำว่าช้าของผู้สูงอายุ ท่านก็ใช้คำว่าสติ นะคะ ใช้การเจริญสติ ใช้การใช้สมาธิ เป็นไงคะ เมื่อเรามีสติแล้ว การเคลื่อนไหวแต่ละอย่างเนี่ย เราช้าลงก็จริง แต่เป็นไงคะ มั่นคง แล้วก็ไม่เกิดความผิดพลาด ไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะ ในหัวข้อมโนทัศน์พื้นฐาน นอกจากเราจะรู้ความสำคัญของภูมิปัญญา ภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาผู้สูงอายุแล้ว เราจะมาคุยกันเรื่อง แนวคิดเกี่ยวกับภูมิปัญญาไทยในการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุนะคะ ครูทราบว่าพวกเราเนี่ยคงจะเห็นภูมิปัญญาไทยที่โดดเด่นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เลยใช่ไหมคะ เรื่องอะไรคะ ด้วยความที่ครูเนี่ยเกิดแล้วก็เป็นคนภาคกลางนะคะ ภูมิปัญญาที่โดดเด่น ในด้าน ของการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ ก็จะเป็นเรื่องของการนวดไทยนะคะ เรื่องของฤาษีดัดตนนะคะ แต่ถ้าทางภาคเหนือเนี่ยเป็นไงคะ ฤาษีดัดตน เปิ้ลอาจจะไม่ได้ทำมาก คืออาจจะไม่ได้ใช้ฤาษีดัดตน แต่ว่าอาจจะใช้เป็นการอะไรคะ การฟ้อนเจิงใช่ไหมคะ ภาคกลางใช้การนวดไทย ภาคเหนือใช้อะไรคะ ใช้การนวดตอกเส้น ซึ่งเป็นศิลปะทั้งล้านนาแล้วก็ศิลปะของไทยใหญ่นะคะ ของไทยทางตอนบนเนี่ยเข้ามาผสมผสานกันนะคะ อันนี้ก็มีหลายๆอย่าง แล้วก็เรื่องของอะไรคะ เรื่องของสมุนไพร สมุนไพรพื้นบ้านต่างๆ สมุนไพรพื้นบ้านที่เป็นยาอายุวัฒนะ ของผู้สูงอายุทราบไหมคะว่าเป็นอะไร อันนี้สำคัญมากนะ เป็นยาอายุวัฒนะที่เราควรจะทราบ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ง่ายๆเลยค่ะ ผู้สูงอายุ 105 ปีของครูเนี่ย ท่านก็บอกว่าอะไรคะ การรับประทานกล้วยน้ำว้านะคะ การรับประทานกล้วยน้ำว้า วันละ 1-2 ผล เป็นไงคะ เป็นยาอายุวัฒนะอย่างไร พอเรามาดูหลักการวิทยาศาสตร์แล้วพบว่าเป็นไงคะ กล้วยน้ำว้าเนี่ยตอนที่ดิบหรือว่าเป็นสีเขียว เวลามีอาการเป็นไงคะ ท้องปั่นป่วนเหมือนท้องเสีย เราก็ทานกล้วยน้ำว้าที่เป็นกล้วยดิบ ซึ่งมีสารไปช่วยอะไรคะ ช่วยลดแบคทีเรียในลำไส้ แล้วก็รักษาอาการท้องเสียได้ใช่ไหมคะ นอกจากกล้วยน้ำว้าดิบแล้วกล้วยน้ำว้าสุก ก็จะมีเมือก มีวิตามิน B1 B2 B6 มีแร่ธาตุต่างๆ ก็เป็นไงคะ ช่วยให้ร่างกายเนี่ยสมดุลเพิ่มมากขึ้น พอกล้วยน้ำว้าที่สุกงอมเป็นสีดำกินได้ไหมคะ กินได้อีกเหมือนกัน พอกินแล้วช่วยอะไรคะ กล้วยน้ำว้าที่สุกงอมสีดำเนี่ยน้ำตาลจะมากหน่อย แต่เป็นไงคะ จะช่วยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ สารตัวนี้ใช้ทำอะไรคะอาจารย์ เป็น antioxidant หรือสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ย ก็จะช่วยลดโอกาสในการเกิดมะเร็ง หรือว่าโอกาสในการเกิดหลอดเลือดหัวใจ เพราะตัวนี้ไปช่วยปกป้องเซลล์ต่างๆของร่างกายที่จะถูกทำลาย เป็นยังไงคะ เป็นภูมิปัญญาไหมคะ อันนี้เป็นภูมิปัญญาแล้วก็เป็นภูมิปัญญาที่เป็นพื้นบ้านของบ้านเราด้วย ครูคิดว่าครูเกริ่นนำเนาะ ผู้เรียนเนี่ยคงจะทราบถึงความสำคัญ ว่าทำไมเราถึงต้องเรียนรู้เรื่องของภูมิปัญญาว่ามันสำคัญอย่างไร ในเมื่อภูมิปัญญาเนี่ยมันเกิดจากบรรพบุรุษ ผู้สูงอายุเนี่ยท่านก็มีสิ่งต่างๆที่จะถ่ายทอดให้เรา ในเมื่อท่านเป็นผู้ให้ความรู้สึกมีคุณค่าในตัวท่านเพิ่มขึ้นไหมคะ ก็จะเพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันเนี่ยเราเป็นผู้ฟัง แล้วเราก็เป็นผู้รับ แล้วเราก็เป็นผู้ให้กลับไป โดยที่เรานำภูมิปัญญานั้นเนี่ยมาผสมผสานกับรูปแบบวิธีการดูแลสุขภาพ รูปแบบวิธีการในวิถีชีวิตต่างๆนะคะ ความหมายของภูมิปัญญา หรือว่า wisdom นะคะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า wisdom ภาษาไทยเราเรียกว่าภูมิปัญญานะคะ ภูมิปัญญาเนี่ยเป็นคำสองคำมารวมกันนะคะคำว่าภูมิแล้วก็ปัญญา ภูมิเนี่ยก็คือเป็นไงคะ ย่อมาจากคำว่าพื้นเพถิ่นที่อยู่อาศัย เพราะฉะนั้นภูมิปัญญาเลยมีความเฉพาะ แต่ละถิ่นมีภูมิปัญญาต่างกันไหมคะ ต่างกันนะคะ ปัญญาหมายถึงอะไรคะ ความรู้ทั่ว ความรู้รอบ ความรู้เท่าทัน จริงๆในสมัยก่อนเนี่ย พอพูดถึงคำนี้ เราจะนึกถึงคนที่เป็นไงคะ เป็นปราชญ์ เป็นคนที่มีความรู้จริง มีความรู้รอบ แล้วก็ใช้ความรู้นั้นเป็นไงคะ นอกจากในการดูแลตัวเองแล้ว ยังใช้ความรู้นั้นเนี่ยในการช่วยเหลือคนอื่นๆในชุมชน อันนี้เลยเป็นไงคะ เริ่มเห็นความสำคัญมากขึ้นไหมคะ ค่ะ มีความสำคัญมากขึ้นนะคะ ครูขออนุญาตอยากเชิญชวนพวกเราว่าความหมายของภูมิปัญญาต่างๆเนี่ย ครูก็ได้มาจากการทบทวนนะคะ การอ่านหลายๆที่ ก็ มีธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช 2552 นะคะ ท่านก็ได้ให้ความหมายของปัญญาว่า หมายถึงความรู้ทั่วรู้รอบรู้เท่าทัน และเข้าใจอย่างแยกแยะได้ ในเหตุผลแห่งความดีและความชั่ว ซึ่งเป็นเหตุผลที่จะนำไปสู่การมีคุณธรรมจริยธรรมนะคะ ในความหมายที่สำนักคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติให้ไว้นะคะ ในสไลด์เนี่ยครูเขียนไว้ให้ละเอียด เดี๋ยวพวกเราไปดูได้นะคะ ท่านก็บอกว่าภูมิปัญญาคือองค์ความรู้หรือสติปัญญาที่สั่งสม ที่เกิดจากความคิดริเริ่ม หรือประยุกต์ความรู้ที่มีอยู่อย่างชาญฉลาดนะคะทำไมท่านใช้คำนี้คะ เพราะว่าต้องอยู่รอดในสภาวะสังคม ในสภาวะการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะคะ นอกจากอยู่รอดแล้ว ภูมิปัญญาต่างๆเหล่านั้นต้องปฏิบัติหรือใช้จนเป็นที่ยอมรับ และเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ อันนี้ก็เป็นสำนัก คณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาตินะคะ เรามาดูสิคะว่า โครงการกิติเมธีสาขาศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเนี่ย คือกล่าวคำนี้ไว้นานมากแล้วนะคะ สำหรับครูเองเนี่ย ครูก็ได้รวบรวมหลายท่าน แล้วก็ยังมีเป็น พระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วยนะคะ ภูมิปัญญาเนี่ยคือความรู้ความคิด ความเชื่อ ความสามารถ ความชัดเจน ที่กลุ่มชนได้จากประสบการณ์ที่สั่งสมไว้ ในการปรับตัวและดำรงชีพ ในระบบนิเวศทางธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมทางสังคม วัฒนธรรม ที่ได้มีการพัฒนาสืบสานกันมา ภูมิปัญญาจึงมีทั้งภูมิปัญญาอันเกิดจากประสบการณ์ในพื้นที่ และภูมิปัญญาที่มาจากภายนอก หรือภูมิปัญญาที่ผลิตขึ้นใหม่ หรือผลิตซ้ำเพื่อแก้ปัญหา นะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราเชื่อมโยงเราจะรู้ว่า คำว่านวัตกรรมก็เป็นส่วน ของภูมิปัญญา ภูมิปัญญาก็เป็นส่วนหนึ่งของนวัตกรรมนะคะ และนอกจากนั้น สิ่งที่จะได้รับการยอมรับ มันต้องเป็นไงคะ มีการปรับตัวให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงอย่างเท่าทันนะคะ อันนี้ก็เป็นความหมายของภูมิปัญญานะคะ ครูจะขออนุญาตพูดถึงภูมิปัญญา เพื่อที่จะแยกแยะหมวดหมู่ให้เราได้เข้าใจในสไลด์ถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ